พอจะเละไปได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตเหรอ เออ ว่าใจว่าดอกอะไร แม่ จ้าเตี้ย ไป เหตุการณ์บ้านเหรอฮะ
แม่แม่ช่วยมีมีอาการบ้านน้ำ
โอ้มีการบ้านน้ำบ่ลูก กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะแต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ว้าเนาะในมื้อนี้ก็มา หับน้องยูริให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปดิดน้ำยาเพิ่นเนาะ ให้แม่น้องเปลวก็จะได้เวลาไปหับทั้งลูกสาวเลยแหละผ่านมานี่ก็เลยจะมาหับสองแม่ลูกเพิ่นไปดิดน้ำยาเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย มาวันนี้ก็เสียงแหบๆหน่อยหนึงเด้อให้พี่น้องเอ้ยเป็นหวัด เป็นบ้านเป็นไข่ให้พี่น้องเลย ผู้ที่กินยาเม็ดหนึ่งมื้อนี่ <laughs> ผู้ที่เป็นยากับยาทั้งไอ้แม่ฮักทั้งวาจันเพิ่นเอาให้เนาะจักเพิ่นห้องยาอหยังแหละแม่น้องเปียวก็ลืมชื่อแล้วมื้อน่ะกับมันเสียงดังแน่พ่อพี่น้องเลย แม่เพิ่นก็บอกอยู่หาลืมได้ <laughs> มันมาลืมเนาะ มัน <laughs> มันบ่ค่อยได้ยินมันมีเสียงเพลงอะนะพ่อพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นบอกให้กินเม็ดหนึ่งเอ้สิบชั่วโมงมากินเท่านึงอะไรประมาณเนาะพ่อพี่น้องเลย กินกินได้เหือสัตว์ออก โอ้ย <laughs> อากาศเปลี่ยนเมื่อนี้กับฝนตกไหมพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ฝนตกค่ะเดียว ตกมาแห้งปานใด พอดีดินได้เนาะ แข้งก็พอดีแซ่บๆ <laughs> อ่ะมาเบิ่งทางสาวหน่อยเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ยจ้าเอ้ <laughs> ดีใจบ่
สวัสดีล่ะสบายดี
ลูก
สบายดี
บ่
อ่าทูจ้าสบายดีเด้อสิ
ดีใจบ
สบายดี่
เอ้ย ดีใจว่าจะได้ขี่รถจักรแล้วป่าเนี่ย เออ
ครั้งแรกบ่ลูก
บ่ ครั้งแรกของเจ้าบ่ลูกบ่ อันนี้คือเป็นครั้งแรกของน้องยูริได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านให้พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ใช่เนาะพอจะเป็นได้ไหนได้เนาะบ่ <laughs> พุ่นน่ะโอ้ยมันยิ้มหวานซะนะบ่ลูก ดีใจที่ได้ขี่บ่ลูกว่าที่ได้ขี่รถบ่ นี่นี่นี่มันคือรถพ่อเจ้าเละ มันมีกระจกบังเลย สิบอกให้ ขี่ฝุ่นมาแล้วรับเอาดีๆ
เฮ้
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจแห้งบ่ บ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเพิ่นจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะแม่ต้องเปลี่ยนกับครั้งแรกวันนี้แหละดิ ดีได้ลูกย่างไปบ่ โอเคยังบ่
ไก่แท้สิลูก
คือไก่แท้บ่
ไก่แท้ป้า
คือไก่แท้บ่ ไป่ะสะ เดี๋ยวไปพบมาเจออยู่เพื่อนยาจ้ะเนาะ
เยอะสิ
เนาะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วเอ้ยประมาณชั่วโมงกว่าๆแม่น้องเปียวกลับไปรับทั้งสองเช้าแล้วล่ะพี่น้องเลย ไปเนาะขี่รถจักรไปเลยดีกว่า เด้อ ไปได้เด้อไปได้เด้อไม่ได้คือรถพอจ้าเลยไปได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตเหรอ
ว่าว่าเซ
เออ คือว่าใจว่าดอกอะไร นี่ เฮ้ยนี่วันนี้เนี่ยมันคือรถพอจะได้ ได้ละ ไปจะได้ เร็วเนี่ย เออ ว้าว มันจะเห็ดเนาะไปหมดเลย
ดีนะฝนตกเลยนี่
ว่าแซงรถกับแซงใกล้พอดกิน
สบายเลยตามเนาะ
ถ้าเขาขี่ไว้เนี่ยก็ส้นไข่ แม่ว่ามีรถโป่งมันก็รีบแซงใกล้ๆ
หน้าราชาเนี่ย
ไป เฮ้ย นี่รถใหญ่มากเลย ถึงที่บนคักนี่เลย
เราใส่อยู่หลัง
ข้างหลังไม่ หน่อยคือไหนขั้นแค่รถ
แล้วกับเดียวไปได้เดียวแล้วเดียว
คือหลายขั้นแค่รถใหญ่มากวันนี้เนาะ ใครมีบอกคนเดียวกันจะว่าถูกนี่ โอ้ยต้องบอกเออเป็นไปทางไหนเนาะ เด้นี่น่ะ เอออยู่ดีมาแล้วอ่ะ ยูริอ่ะ อ่ายูริอะไรเอ่ยห้องว่ะยูริว่ะ <laughs> เออลงจากรถ นี่ได้หรอก ยูริมาแล้วเหรอ
ดีแล
อ่าหันเบิ่ง้
ว
อ้าวยูริมาแล้วอ่ะแม่เอื้อยดีใจช่ำเนาะ
อ่า
อ้าเพิ่นเพิ่นเลยเพิ่นเนาะ ลากินฮอดน้องจะถึงน่ารักกันไร
อ่า
โอ้
อยู่ดี
อ้าว
อยู่ดีบ่ลูก
สวัสดีเด้อ
อยู่ดีบ่
โอ้เพิ่นเนาะคือนางคนแก่แท้เลย
โอ้
ว้า
เอ้ยคอยเอาล่ะคอยแม่น้องไห้ค่ะคอยคอยไปแล้วทีบจ้ะนะบิว
นี่ นี่
เอาเลยไปเวียนไปลูกไปเอาเลยเวียนแจไป
มาแล้วพ่อรถสองสามคันจะรถคันใหญ่แล้วดีแต่บ่คันบันไดเอ้ย
ง่ายพ่องนะให้มันเศร้าให้ ให้มันเศร้าให้ที่ให้หา
อ้าวเพิ่นแอบแม่เพิ่นแอบเลยกะ
ที่ให้หาบ่ลูก หึไป
พ่อพ่อพ่อ
เอ้ เอ้ใส่ลูกใส่
แม่มาเล่นกับน้องเงี้ยน้องเล่นเป็นได้นี่นะ
เอาพี่ป๊อปนี่ก็ได้นี่
หาของเล่นให้น้องเล่นนะบัดนี้
ผมพี่ป๊อปเลยพูดพูดชมชม
ให้ลูกให้
เฮ็ด
เอ้ยยัง
เบอร์เบอร์ติ
ให้
ว่า
ให้ลูก ให้ มาลูกมาลูกมาให้มึงมาลูก มาให้น้องลูก
เอา แค่นี้เลยนะ
ใช่นี่มันเด้อ
นั่งไก่เหรอนั่งไก่เบิ่งตรงนี้
<laughs>
เฮ้ยเที่ยวผ่านเพื่อผ่านแอบไปแอบมา
ตึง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 
เอ้ย นี่น้อง นี่น้อง
เออ
มาเบิ่งหลายคนเห็น
เอาอยู่มาอยู่หลายคนกะเอาช่วยกันหลายคน
เฮ้ย
มาเห็นเพื่อนเพื่อนก็อยู่เลย
ตัวขี้ไห่บ่เฮ้ย
เห็นเพื่อนเพื่อนก็อยู่เลยบ่ให้น้องดินในถุงยางอะลูก
นี่นะเอื้อยโคโคโค เอานี่
ตัวงามไหมแดงนะ
เอานี่
อันไหน
ตัวผมแดงนั่นน่ะ
ไปใส่บ่เตี้ย
ผู้ยันยันอยู่น้ำมันอันฮุบมีน้ำกระเป๋าน้ำนั่นน้อง
จักเล่นไปช่างนี่วะ เฮ้ยจักเล่นไปช่างเหรอ
กินเด้
ยังงงอยู่
บอกว่าขี้ไห่นะ
ไม่ได้ให้ใช่ลูกล้ำมาซื้อ ล้ำมาซื้อไม่ได้ให้ เอ้ยเฮ็ดคือหิวแท้
เอาตัวคลุมตัวแซ่บไหมน้องดิ่งไป
อย่าอ่อนบานเด้อ
หวานน่ะเป็นวัดอยู่นี่นะ
ใช่
ตายตาย
เบิ่งแล้วล่ะก็มองซ้ายมองขวาอยู่ ปกติเพิ่นจะขี่รถมานำพอเพิ่น
โอ้ยนั่นน้องกินไม้มันแพง
ป้า
เฮ้ย
ขายน้องดิ่นชื่อเนี่ยน่ะน้องกินบ่ได้ดอกนี่
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดญี่ปุ่นถึงน้อง
มันไม่สบาย
อืม
บ้านอะไรแองนะ
อะไร
กินยาได้เหือออกบ่
เลยเพิ่นเบิ่งยาเพิ่น ว่าสิยิ้มก็บ่ยิ้มเลยบ่กันล่ะ
ยา ที่เห็นบ่
เหมือนไม่ยิ้มไม่เชื่อเรา
เออว่า
ยิ้มดูยิ้มดูยิ้มดู
ถ้าแบบว่าเรื่องเนาะ
ยิ้มดู
เพิ่นเห็นหน้าดูก็สิยิ้มเนาะ
ยิ้มดูยิ้มดู
เพิ่นสิยิ้มน้ำไผเพิ่นต้องเบิ่งก่อนได้นี่นะเบิ่งคุณหน้าก่อนได้บ่คุณน่ะบ่ยิ้มเพิ่นนี่ก็ได้
แต่ถามว่ามันนอนมันยังเบิ่ง
เฮ้ย
ใครดี
สิแบบลูกสาวได้บ่
เบิ่งอยู่เลย
แม่น
บ่นะ
สิไปเพิ่นเลย
นี่นี่ ดึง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 
เฮ็ดให้ดีใจบ่น้องมาเล่นน่ะ ดีใจ
เอาว่าหยอกพี่ป้าไปหาน้องอีดีไปไปนะไปไปไปนะได้เอายาในนึง น้องอีดีมาหาเลยบัดนี้
ดึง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 
ผมไม่ได้ลูกน้องเยี่ยมผมจ้ะ
งามเลยบ่
แล้วนอนบ่เนาะ
น้องน้ำทองแม่ตัวได้ซาบ่
น้องอยู่ในที่
เฮ้อ จักอยู่ว่ามาน้องอยู่ในท้องแม่มีนะ บ่วิว
ไม่น้อง
อยู่ในพุงกันดิ
น้องโตอยู่ไสว่าอยู่ในพุงแม่เด้
เพิ่นยังจักกับโม่ดอกเพิ่นนะ
เออ
น้องเพิ่นฉี่ขาได้น้อง
ลองฉีขาพูด
เอาดิเอาดิเลยค่ะ
อันนี้ถามมาก่อนน้องโตเราจักขาว่าสี่ขา
เรามีสีขาพอดีนางบ่แม่จะไปสัมภาษณ์แม่บ่ ไปเอาสัมภาษณ์มาใช้ บ่
เอาดิมาบ่แม่นกินข้าวแล้วเอาดิ นี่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 ปักแป๊กปักแป๊กนี่ นี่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 อืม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 
ใช่เบิ่งควา
อืมอืม
นะนอนทางแม่พุ่นนอน
ทำเมื่อเราพอหมูให้ แล้วดู
นอนบ่รับ
เฮ้ย
นอนบ่รับก็เป็นแต่
บึ้งในหลาน
ญาติจังลูกนะคืออยู่กับไห้ลูกน่ะว้า
ใช่
อ้าว
ใช่ลูกใช่
อยู่กับเบะบัดเลย
อยากกิน
ว้า ญาติ
ว่าให้แม่ช้าเมื่อยไปยันแม่ช้าเมื่อยเนี่ย
ญาติญาติการ์ตูนบ่
เจ้าอย่างนั้นลูกอย่างนี้บ่นี่บ่ลูกบ่อย่างนี้ ทิมหลังไปก่อน ไปแล้วย่านนะน้องย่าน
บ่ให้ลูกบ่ให้
โอ้ย
อันนี้นี่นี่นี่ นี่ป้าถูกกันอยู่
บ่สบายกับตัว
อ่ะจริงจังจริงจังจริงจัง
อากาศเปลี่ยนเนาะฝนตก
จริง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 
ตกอยู่ในมืออยู่ที่
แม่น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
เอาให้กันลายแค่นี้ นี่มันเอาให้เอานะ ลายแค่เอาให้กัน
อ้าวเพิ่นมาเอา น้ำแข็งหมอใช้น้ำแข็งไว้พี่น้องเลย โอ้พอลำวงแมลงเลย เด้อป้าไปป้าเด้อมาเด้อเด้อ เดี๋ยวนี้ไปหับเอื้อยก่อนบัดนี้ ไปหับเอื้อยก่อนเด้อ
นั่งนักขี่เลย
เออขี่จักรยาน แม่นเพราะว่าขับรถมาได้ไวเลย อ่าไปจังนางล่ะโอ้เพิ่นขึ้นบ่ได้บ่ล่ะ
ยังอีก
จะขี่จักรยาน โอ้ย
ให้ก็เป็นนี่ลูกเจ้า ให้เราก็เป็นนี่
เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากยกจักรยานมาน่ะ เออ
โอ้ในคันใหม่คันนี้น้องจ้ะ
เออคันใหญ่แท้นี่เนาะ คักแท้นี่บ่ คันสีชมพูนี่ให้น้องซะบ่ ให้น้องมาขี่ซะน่ะเพื่อแม่เพิ่นเมื่อยไปนํอีกที <laughs> เมื่อยนะพาพาขี่เลย
สบายเลยติ
แม่น ป้าจะไปก่อนเด้อซะเด้อไปรับทางเอื้อยเพิ่นก่อนโดยสบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดยเพิ่นได้ไหมพี่น้องไปพบไปพ้อกันอยู่โรงเรียนต่อได้เนาะ <laughs> มาฮอดโรงเรียนเรียบร้อยไปพี่น้อง มาฮอดก่อนเพิ่นเลิกก็เลยต้องนั่งถ่ายแล้ว ทางแม่น้องอนนท์ก็มา ไม่ได้ยิน <laughs> สวัสดีเด้อ ถ่ายคลิป มาฮอดกินนี่ไว้พี่น้องไง มันบ่ทำหมวกอยู่ แม่น โอ้ย
กำลังส่งอยู่ คือเงียบแท้ว่ามาเบิ่งโมงกันอ้าวยังทันได้ฮอดหาสิบจ้ะ
แม่น ทำมาไว้
แม่นเป็นแบบแบบนั้นเอ้าเอ้ามุกที่เช้าแล้วมื้อนี้
แม่นเมื่อเช้านี้ฝนตกว่าเมื่อเช้านี่นะ
แม่นฝนตกมื้อเช้านี่
เจ้าเจ้าเปียกบ่
มื้อนะพอดีอันพอดีอันอย่างไรขี้ดินติดอันน่ะรถไปหน่อยนึงติดรถไปแล้วก็แล้วเลยนะบ่ทันได้เซาคอนซับ
เออ <laughs> พอดีไปยากกันบ่
ก็ดีไปเนี่ยติดตีนรถแล้วก็แล้วเลย
โอ้ เออ ญาติเนาะ
จ้ะ
ก่อนได้ยินแต่พอน้องเปลว่าว้ายมาชิโน่ฝนตกเพิ่นล่ะ
แม่นแต่ว่าอยู่แถวเซโนบ่ตกแฮงนะอยู่แถวเซโนเฮานี่
เออ บ้านเฮาบัดบ่
กลับไปจนฮอดบ้านพีนบุ่งตกแฮงจนน้ำอังข้างทางเลย
อื ม
ปัจจุบันเฮารถแล่นรถไปกินเป็นพอร์ตไปแล้วก็แล้วเลยแห้งคือเก่า
แล้วมาตกอีกรอบไอ้ช่วงบ่ายเนาะ
อ่าช่วงบ่ายน้อยนึงอีกน้อยนึงแต่ว่าตอนช่วงบ่ายอันก็
ช่วงบ่าย หน่อยหนึ่งอะนะ
ไหลอยู่ได้น้อยนึงเนาะ
พอดีหางดินก็นั่งแบบเออ
หางลิ้นเอ่อแต่ก็ไข้อันแห้งกว่าตอนเช้าอยู่
แม่น
อ่า
จากตอนเช้าบ้านทำอะไรตกเลย
แม่นปกเป๊กปกเป๊กเนาะพอดีดินคือข่อยว่าแล้วรถแล่นเอาแล้วก็เบิดเลยนะสายฝนนะ
แม่น
<laughs> แล่นไปแล้วก็เบิดเลย
เออ พอดีแสบโตนำแล้วกันเนาะ
เออพอดีเสพกระตนกระโต
ถ้า ถ้าว่าเฮานั่นก็ได้ โอ้ เพิ่นกำลังมาหับลูก
ผู้ปกครองกำลังเริ่มมาพี่น้องทยอยมาแหละ
อ่า
วันนี้วันจันทร์
เฮาเป็นคนที่สามแล้วเนาะมาหอดก่อน
ฮะ
เฮาเป็นคนที่สามเนี่ย
บ่แม่นเลยเนาะ
ตอนเรามากันละเฮาเลยแล้วก็ต่อมาเลย
มาที่สี่วะ
<laughs> ต่อต่อกันมาให้พี่น้องเลยมา
ต่อต่อกันมา
มาก่อน
เออ
และรอเพิ่นออกมาก่อนซะเนาะ
เออ
เออ แต่เพิ่นยังเฮียนกันอยู่ น้องอนนท์อยู่หออนุบาลเนาะ
โดยอนุบาล
อยู่หอปหนึ่งได้เลยนะ
อยู่บนหนึ่งได้บ่เออโอ้ก็ดีแล้วเนาะ
แม่น <laughs> ว่า
เฮียนทันแล้วไหน
<laughs>
เฮียนทันเรื่อยได้แล้วนะจ๊ะ
สิขึ้นห้องปสองความเอื้อยได้ได้น่ะ
เอ อ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เข้า ครูก็เลยแบบว่าเออฉันก็สอนอยู่ห้องปหนึ่งเลย
อืม เออสอนห้องปหนึ่งเลยติ
แม่น เพิ่นว่านั่น
เออ ดีแล้วสิเนาะ
<laughs> อ้า
เป็นไว้เท่านั้นแหละ ไปอยู่
จักครูว่าไวอยู่ว่ะให้เขียนตะโกก็ได้แล้วได้แต่หายังบ่งามหรอกแต่ว่าก็เป็นหัวเป็นหางเป็นรูปเป็นร่างว่าซั่น
อืม อืม
ก็พอแม่น
พอดีนะทันเอื่อยเลยเนาะ
จ้ะ
ทันเอื่อยเลยนนท์น่ะสิบ่ทันหมู่เนาะยังอยู่อนุบาลอยู่
<laughs> เอาออกคือเอาคือไปนำ
เพิ่นรถกระโดดข้ามเลยติ
อืมบอกเอ้า <laughs> แซงทางโค้ง
มาหลังกระโดดข้ามเลยเพิ่นน่ะ สายเพิ่นเพิ่นน่ะ
แซงทางโค้งเลยค่ะพี่น้อง <laughs> แต่คือไปนั่งนำไอ้ไอ้อนนท์ลูก
เทงข้างโค้งเลยเพิ่นน่ะ เออ
บ่เพิ่นล่ะ เฮาอยากอยู่นำเอื้อยเปลว เพิ่นบ่ไป
อืม อยู่หันเลยแล้วอยู่น้ำเอื้อยเลยเนาะ
แม่น
เลยพอดีแล้วสิเป็นหยังปหนึ่งกันเนาะขึ้นพร้อมกันเลยแต่ว่าบ่เป็นก็ให้เฮียนซ้ำอีกเท่านั้นแหละ
ก็เลย แม่น ยังได้เห็นซ้ำอยู่ไผวะ
เออ
<laughs> คือ
บ่คือเอื้อยบัดไวได้บ่ใหญ่เนาะ
แม่นแม่นพอเอื้อยมันเรียนมาแหละเนาะ
อ่าคือเอื้อยบัดไว แม่
ฮอดปสองก็แค่ว่ามันอ่านบ่ออกซื่อเอื้อยล่ะ
อืม
อ่านบ่ออกซื่อแม่นได้เบิดแล้ว
ยังก็เขียนได้เบิดแหละเนาะ มีแต่ว่าสิ่งอ่านสระนะเขียนสระซื่อเอื้อยนะ
แม่น
อ่าบ่คือ
เรียนเอาสระ
หมอน้องบัด
<laughs>
โอ้หลายอย่างเลยเนาะเออเริ่มศูนย์ใหม่เริ่มจากศูนย์เลยอืมได้ซ้ำอยู่
เริ่มเริ่มเลยนะ เริ่มจากศูนย์แม่น <laughs> จะได้ไปพร้อมกัน
<laughs> ว่าที่เอื้อยขึ้นอย่าขึ้นนะอีกนะ
ยัง
ได้ขึ้นอย่าขึ้นน้ำอีกแล้วเนาะ
ยังยังได้ไปสองนำกันเลย
เอ อ
พอแห้งแล้วเนาะ
พอแห้งนะ
ครูสิงงนำกับพอแล้วได้นี่
<laughs> ปุ่มติดตามเพิ่นยังบ่มีอยู่ติ
อ่า ยัง
เออยังบ่ทันได้มีคะแนนแน่นนคือกันได้เฮียนไปซื่อยังบ่ทันได้มีคะแนน
ยังยังบ่มี
ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ย
กำลังหัดอยู่เนาะ
แม่นกำลังหัด
สงสัยจะได้ขึ้นไปห้องมานนท์เพิ่นนั่นล่ะ
เออ
แค่อยู่ทางลัดซื่อๆดอก
อยู่ทางลัดบ่แหกโค้งมันไปนั่งถ่าบ่
แม่นบัดพ่อ แม่นนั่งท่าน้องอนนท์เพิ่น
แหกโค้งไปนั่งถ่าซื้อว่า
มาก่อนแต่ว่าได้อยู่ห้องปหนึ่งมาหลังแต่อยู่ห้องปหนึ่งแล้วพี่น้อง
เออ
เด้น่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้เห็นได้แล้วเห็นแม่เนาะ
เออเหมือนกันพี่น้องเพิ่นใกล้สิเลิกเรียนเนาะอะรอให้เพิ่นไปรับเพิ่นก่อนพี่น้องพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นเปิดประตูแล้วให้พี่น้องเอ้ย จากเพิ่นสิแดงขึ้นมาหาแม่เองบ่เนาะหรือว่าสิลงไป เบิ่งก่อน อ๋อ โอ้แหลดมุกทานเอาแดดแดดแดดมุกเทา <laughs> เออแดดแดดแดดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เต้นลองๆเสื้อสีชมพูอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะตูย เป็นดีได้ลูก สบายดีก็
คุณครูให้เอาเขียนกอไก่
บ่อ่ะสบายดีป้าลุงยังลูกล่ะ
อะไรนี้
โอ้ยครูให้เขียนกอไก่บ่ลูก จะเขียนได้ยัง เออ ไปหาเอื้อยเพิ่น แม่ถามบ่ ไปเลย ไป อ้าว น้องอนนท์ไปแล้วให้พี่น้อง ไป มันเข้าไปข้างในให้ครูเซ็ตหน้าให้บ่ <laughs> เพิ่งเลิกเรียนเนาะ <laughs> อ่ะฮะ ปาเมื่อ
ใช่น่ะ
เออเซ็ตหน้าสบายดีครูได้บ่ลูก ไปสบายดีครูก่อนลูก ไป จ้าเตี้ย ไป เหตุการณ์บ้านเหรอฮะ
แม่แม่คุณครูให้มีมีอาการบ้านน้ำ
โอ้มีการบ้านน้ำบ่ลูก
แม่ พี่เป็นคุณครูให้เขียนแบบนี้นะ
เอ
แล้วก็นี่
อ
อ้าว ที่เรียกไปคนเดียวบ่นะ
ครู บ่ครูให้เขียนแบบนี้แบบนี้บ่ลูกบ่ อ
จะบางทีเป็นืถามแม่
มอาทิตย์ แม่อาทิตย์ยังบ่มาเลย อ้าเอาสบายดี แม่จะทันมาเด้อแม่จะทันมาเข้าไปถ่ายห้องเรียนถ่ายเด้อไปทางอาทิตย์ได้เป็นรอไอ้ได้แต่ได้แต่ได้แต่
แม่แม่แม่
โดย
ตอนแรกอยู่ห้องเฮาเฮากี่เฮากี่ดังดังไอทิศแม่
บ่
ครูมันเรื่องไอ้เฮาเต้นไม่
เต้นได้บ่ล่ะ
โอ้
เต้นได้บ่ได้บ่ภาษาอังกฤษอ่ะ
ไอ้ที่ก็ว่ายากง่ายๆนะ
เออ
อย่าแพ้อาหาร
โอ้ย
ง่าย
ง่ายอยู่บ่
คือตอนนั้น
อ่ะอ่ะใจใจเต้นได้ไรเต้นได้ไร
มันไม่ได้เต้น
บ่แต่จะเปิดก็เฉือนอ่ะโอ้ย
มันไม่ได้เห็นเต้นไหนมันมัน
อะไรวะอ่ะ
หมวกกันน็อกพี่แม่
ฟ้า
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกสีผู้สาวได้นี่
เนาะ ชีวิตสาววันแววแท้เนาะ
ตุกยาเยอะตุกยาปลาดุงเยอะเฮ็ดอะไร
อ้าว งามทั้งหมวกกันน็อกเลยเนาะ
เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดอะไร เลย
มีอันเดียวบ่นี่
<laughs> ชื่ออยู่ชวันดู
โอ้ย
แม่
อันหนึงน่ะสีชมพูพอเพิ่นว่า
บ่ เอ
เบิดห้านน่ะมีอยู่สองอันนี่
อ เอา
เจ้าคือว่าเคยเอา
โอ้นี่นี่นี่ต้องให้บอกน้องอรุณด้วยดิซื้อมาเพื่อไอ้เบลเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้ยจ้ะ
อ่าเนาะบ่ได้บอกพ่อเพิ่นหาชื่อให้ก่อนซะ
โดย
พอใส่อยู่เลยเนาะหมวกกันน็อกเนาะ
แม่นใส่เราใส่อยู่เมื่อเช้านี่ไล่นี่แหละจังบ่อันบ่เปียกอะนะ
อืม อ๋อ
แม่
เพื่อก่อนอ้าย
แม่ แม่ปิดแหละปิดตาแหละ
โดย เออไป
มาไปห้านบ่ดีพุ่นแหละ
ไป
แม่แม่
ไปซะเดี๋ยวเฮาก็เดินทางกลับคือกันห้วยพี่น้องเลยอ่ะสบายดีก่อนลูก
สวัสดี
สบายดีอ่าโอเคสนองให้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลกันสิขอลาให้พี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะก็ติดตามในคลิปหน้าของแม่น้องเปลตลอดต่อไปเด้อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สวัสดีด้วย